สลามค่ะเด็กๆ มาพบกันกับกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ วันนี้ครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูจินในกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมกลางแจ้งค่ะวันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะเด็กๆลองมองบรรยากาศนะคะว่าตอนนี้เนี่ยคุณครูจินอยู่ด้านนอก เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกิจกรรมโยคะกันค่ะ อ่าอุปกรณ์ก็จะมีด้านล่างเลยค่ะเป็นเบาะหรือว่าเป็นที่นั่งนุ่มๆก็ได้ค่ะเด็กๆสำหรับให้เด็กๆนั่งนะคะจะได้ไม่เจ็บนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปชมท่าแรกกันเลยค่ะ ค่ะท่าที่หนึ่งนะคะเด็กๆท่าภูเขาค่ะให้เด็กๆยืนตรงแบบนี้นะคะและค่อยๆยกมือขึ้นค่ะ ยกมือขึ้นนำมือไปประกบกันข้างบนค่ะ ค้างไว้สิบวินาทีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และค่อยๆปล่อย อ่ะทำพร้อมกันอีกครั้งนะคะค่อยๆยกมือขึ้นไปสู่ด้านบนศีรษะเราค่ะและประกบนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่อยๆปล่อย ค่ะท่าต่อไปนะคะเด็กๆเป็นท่าต้นไม้ค่ะท่าต้นไม้จะคล้ายกับท่าแรกเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราจะยกขาขึ้นข้างหนึ่งค่ะอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วไปดูวิธีกันค่ะค่อยๆยกมือขึ้น และเด็กๆก็ยกขาขึ้นข้างหนึ่งค่ะ ค้างไว้ห้าวิค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเปลี่ยนข้างนะคะพร้อมกันเลยค่ะทั้งแขนและขาค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะท่าต่อไปนะคะท่าที่สามค่ะท่าที่สามคือท่าพระจันทร์เสี้ยวค่ะให้เด็กๆยกมือขึ้นไปด้านบนค่ะหลังจากนั้นเอียงตัวค่ะเอียงให้เยอะที่สุดเลยค่ะ ค้างไว้ค่ะนับหนึ่งถึงห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และกลับมาตั้งตรงค่ะ หลังจากนั้นเอียงไปอีกด้านค่ะ นับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ท่าที่สามค่ะ ท่าพระจันทร์เสี้ยวนะคะ ทำซ้ำๆกันนะคะ ประมาณ ห้ารอบค่ะ ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ท่าที่สี่ค่ะ ชื่อท่าดอกบัวค่ะ จะให้เด็กๆนั่งลงนะคะ เด็กๆดูวิธีการนั่งลงนะคะ ให้เด็กๆใช้ขาด้านซ้ายค่ะ ขาด้านซ้ายนะคะ ไขว้ไปด้านหน้าของขา ขาด้านขวาค่ะ และค่อยๆย่อตัวลง ย่อลงนะคะ มือจะไม่สัมผัสพื้นนะคะ เด็กๆ ย่อตัวลง อ่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานั่งลงแล้วนะคะ ให้เด็กๆใช้ขาข้างขวาค่ะ เอาขาข้างขวาทับขาข้างซ้ายค่ะ แบบนี้นะคะเด็กๆ และมือของเราให้วางไว้บนตักค่ะ แบบหงายขึ้นนะคะ อ่ะ ทีนี้ท่าดอกบัวให้เด็กๆสูดลมหายใจเข้า และออกค่ะ อ่ะ สูดลมหายใจเข้าพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สูดลมหาย อ่า ปล่อยลมหายใจค่ะ สอง เข้า ออก เข้า ออก ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นท่าที่ห้าแล้วค่ะ ท่าที่ห้านะคะ คือท่า ผีเสื้อค่ะ ให้เด็กๆขยับขานำเท้ามาประกบฝ่าเท้ามาประกบกันแบบนี้นะคะ อ่ะ จากนั้นเราค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้าค่ะ และขึ้นค่ะ อ่ะ โน้มตัวไปข้างหน้านับหนึ่งถึงสามในใจค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ และขึ้นค่ะ ท่านี้นะคะที่ชื่อว่าท่าผีเสื้อ เพราะขาของเราด้านทั้งสองข้างนะคะ จะขยับเหมือนปีกผีเสื้อค่ะ เด็กๆดูนะคะ อ่ะ เราจะขยับปีกผีเสื้อไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ ขยับปีกผีเสื้อสิบครั้งปฏิบัติค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากค่ะเด็กๆ อ่ะ ทีนี้คุณครูให้ผ่อนคลายร่างกายได้นะคะ เด็กๆค่อยๆกลับมาสู่ท่านั่งขัดสมาธิค่ะ ค่ะและกิจกรรมโยคะนะคะของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะมีทั้งหมดห้าท่าค่ะท่าที่หนึ่งท่า ท่าภูเขาค่ะท่าที่สอง ท่าต้นไม้ค่ะท่าที่สาม ท่าพระจันทร์เสี้ยวค่ะท่าที่สี่ท่าดอกบัวค่ะและท่าที่ห้านะคะท่าผีเสื้อค่ะเด็กๆสามารถนำกิจกรรมโยคะนะคะเล่นได้ทุกๆวันที่บ้านเลยนะคะเพียงแค่มีอุปกรณ์เป็นเบาะหรือพรมก็ได้นะคะ
สำหรับกิจกรรมกลางแจ้งในวันนี้ก็ได้จบไปแล้วนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในกิจกรรมกลางแจ้งกิจกรรมหน้านะคะสำหรับวันนี้วัสสลาม บ๊ายบาย